พี่น้อง
อันนี้ร้อยหนึ่ง
นี่มา
นะตอนนี้เรามีโอกาสเราก็ต้องตั้ง
อ่ะอันนี้มาจำไว้ก่อน
ทำกันไว้นะ
ทำบุญปีใหม่
อ่ะแรก
เราก็พยายามฝาก
ได้
ต้นปีสองห้าหกหกที่วัด
ได้สามนะพี่น้อง
ไอ้แม่ตา
หนองแกนะครับ
นะ
อำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสี
อะไร อะไร
เข้ามาเลยจ้าเข้ามาเลยนะแล้วแต่ศรัทธากองบุญเพราะทางวัดเราไม่ได้ตั้ง
มา นี่คือภาพบรรยากาศ
เทวานัง
ราคาแล้วแต่
วันนี้ก็วัน
และเจ้า
ศรัทธาใจ
ที
ป่าเจ้าเขาเจ้า
่
ไอ้รู้อะไรยัง
ท่านใดจะลงนะหน้าทอง
เจ้า
หนึ่ง
นะครับก่อนจะกลับแวะเข้ามาหาพ่อ
เจ้าวัดเจ้าว่า
มกราสองห้า
ครูบาสมบูรณ์ตรงนี้
อ่ะเดี๋ยวมา
สองห้าหกหก
มาให้
นะพ่อ
นะครับ
กำไรไปก่อนเราแม่น้องทำบุญยัง
ครูบาสมบูรณ์อยู่ตรงนี้นะจะลงหน้าหน้าทองที่มากันนะนิยมนะ
เพิ่งมาถึงก็เลยให้ชมภาพบรรยากาศ
มาจำไปก่อน
ใครเห็น
บริเวณ
เลยครับ
แผ่นทองใครเห็นใครรักพี่น้องเข้ามาได้
งานวัดหนองแก
อย่างเดียวเนี่ยเอาเชิญครับครับเดียว
เลย
เดี๋ยวไป
แต่ดอกไม้ธูปเทียนทองอยู่ด้านหลังนะครับคุณ
อะไรเอ่ย
ซื้อดอกไม้ธูปเทียนก่อน
หนูขา หันไปข้างหลังนู้นบูชาด้านหลัง
ยะ
ข้างข้างข้างๆตรงนี้เป็นลูกนิมิต
วาริวหาปุราปาริปุเรนติ
ไม่เป็นไรครับ
จะบูชา
อุ้ย
ยก
เสร็จ
โทษที่
ให้อย่างนี้อีก
เรียบร้อยแล้วเดิน
หมด
เชิญครับเชิญครับตะเมใจตานีไม่จับ
ทางทองนะครับที่ศรัทธาเชิญเลยนะ
นะครับมาต่อตรงนี้เลยครับอ้าว
แผ่นทอง
ถ้าแกกลับมาโซ่จะเอาอะไรดี
คุณทอง ลูกนิมิตอยู่กลางใจก่อน
จะไม่เอาจะมายืนทางนี้คนมาแจกแจกของมาทางนี้ไหม
โตติ
เออไปยืนไหนยืนทางนี่ตรงนี้ยืนตรง
สีสัพพ
อ่ะพุทธพุทธานุภาเวนะ
โตม
ธรรมะธรรมานุภาเวนะสังฆสังฆานุภาเวนะ
ติวินัส
อาคีคงคานังระงับดับหายสมหะนมะอุอานาชาลีติเอหิรวยรวย
ที่โกโหตุ
อาแบ่งกันเด้อแบ่งกันเด้อพี่น้องเลยนะครับอันนี้บุญใหญ่บุญสูงบุญเด่นบุญเห็นได้ทางเอาทางหลังนี่คนบอกว่าวันนี้วันเสียแดงแรงนิดด้วยศรัทธา
ช่วยตัวช่วยตัว
เอากำลังหันติดติดติดไหนก็ได้ลูกติดไหนก็ได้แม็กแค่ได้ไหม อ่ะแม่กันไหนเสียเอาไปเลยเด้ออันไหนดีๆเอามาวางไปตรงนี้
ญาติโยมที่จะร่วมบุญถวาย
อ่ะอ่ะ
ชื่อนามสกุล
สังฆทาน
ขนิบได้เป๊กเลย
มาเป็น
ได้บุญสองต่อ ขนิบเองได้บุญสองต่อเด้
คนได้เลยค่ะ
อ
วันนี้ทำบุญอุทิศส่วน
ที่ดินอะไรนะ
อ่ะของแต่ละลึกมอบให้เลยเอากำไรไหมลูก มีกำไรอยู่
เรียบร้อย
เอากำไรเลยจะเอาทุนดีเอาอะไรเนาะ
โยม ประคอง
อ่าพุทธพุทธาเลยนะ
สังฆทานเครื่องถวาย
เอาอะไรต้องมีกำไรนะครับเนาะกำไร
ที่ดินสามีของเราแล้ว
เอากำไรไปก่อนเดี๋ยวทุนหาแต่ก็หาเองเลยครับเด้อสาธุสาธุเอารวยรวยเลยครับเด้อเดินทางปลอดภัยเลยครับเด้อ
ส่วนบุญส่วนกุศล
อ่าพุทธพุทธานุภาเวนะธรรมะธรรมานุภาเวนะ
สาธุคุณค่าทานศีลภาวนา
สังฆสังฆานุภาเวนะอภีคงคานังระงับดับหาย
สารประจำทุกอย่างทำมาค้ากินเป็นพยานข้าขออธิษฐาน
สวะหะนะมะอุอานาชาลีติเอหิรวยรวย
อุทิศแต่ถึงมารดาบิดาครูอุปัชฌาย์
อ้าวเรียนเชิญจ้าเรียนเชิญนะครับเด้ออ้าวทำบุญหนึ่งร้อยบาทบอกด้วยนะครับพี่น้องมีของที่ระลึกทุกคนยี่สิบบาทสิบบาททำได้แวะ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 อ้าวใครอยากถูกน้ำมนต์
ชาดีคน ลูกหลานทุกคนจงได้รับผลกุศลทั่วหน้าเจ้ากรรมนายเวรต่อต่างๆ จงรวมกันมาโปรดจงรับรู้อนุโมทนาชาตินี้ชาติหน้า
อ่าข้ามปีมาทางนี้นะจ๊ะ อ่าน้ำมนต์ข้ามปีทางนี้นะจ๊ะ
อย่าได้จองเวรกันอินพรหมยมยักษ์เทวา
อ่ะ พุทธพุทธานุภาเวนะธรรมะธรรมานุภาเวนะสังฆาสังฆานุภาเวนะอัคคีคงคานางระงับดับหายสวหะนะมะอุอานาชาลีติ
เจ้าป่าเจ้าเขาเจ้าที่เจ้า เจ้าที่ เจ้าวัดเจ้าวาผู้ ที่ จบ
เอหิรวยรวย
อยู่ที่เดียวกันนะกองบุญ
อาเรียนเชิญเจริญศรัทธาทุกท่านพี่น้องเอ้ยนะครับพี่น้อง
ธุ สาธ
อันนี้
ุ
ไหลสดนี่
โยมตั้งใจกรวดน้ำอุทิศส่วนกุศล
โอ้ ยพ่อใหญ่ไม่บอกพ่อใหญ่ก่อนพูดตะเงินละง่าไหล
ยะถา วาริวหาปุราปาริปุเรนติสาคารังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติอิชิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิจตุสัพเพปูเรนตุสังกปาจันโทปนะระโสยะถามณิโชติระโสยะถานะโมพุทธายะยะจงได้จงมีพุทธปฏิเสวาโสปฏิเสวามิ
ไม่ตั้งใจพูดจักหน่อยเลย อ่ะไม่เป็นไรมาไหลสดออกช่องไหนนี่ ปากช่องนิวหรือปากช่องติดตาม อ้าว มาขโมยไล่สดกันปาดที่ตัวใหญ่มาก ทางนี้ใหญ่ อาจจะถ่ายภาพกองที่ระลึกนะครับ ก็ขอเชิญเลยนะครับช่างภาพได้เลยนะครับตามสบาย
หลวงปู่มั่นเย็นสีโลมหาลาโภปูเชมิหลวงปู่รูปพระพุทธองค์ครูสิทธิพุทธ
อ้าว พุทธานุภาเวนะ
องค์อาจไม่ประมาทครูพบลอยก้มดูเจอครูกราบไหว้อิมะมะมามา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 
ธรรมะธรรมานุภาเวนะสังฆสังฆานุภาเวนะ อคิคุงคานังระงับตับหายสัพพะธรรมะอุหังนัทธามิติเจจิอ้าว
มะอาอุอุอามะนะโมพุทธายะยะจงได้จงมีพุทธปฏิเสวาโสปฏิเสวามิมะอาอุอุอามะสา
รวย เอารวยทุกคนนะครับพี่น้องไม่ได้ขอเลยพรทุกคนเลยถ้าเหยียบย่างบริเวณวัดหนองแกแล้วจะทำบุญหรือไม่ทำก็แล้วแต่นะครับพี่น้องแต่ทางวัดก็เดินพรให้ทุกท่านอยู่ด้วยความสุขเจริญด้วยอายุวันนะสุขาภาระทุกคนนะพี่น้อง
ก็เจริญพรแก่ญาติโยมได้นะทำบุญถวายสังฆทาน
นอนหลับได้เงินหมื่นนอนตื่นขอให้มีเงินล้านด้วยกันทุกคนอ่ะลูกสาวมาจากไหนเด้อ
เป็นคณะเป็นครอบครัวในเช้าวันนี้ทำบุญปีใหม่อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลกัน
บูชาธูปเทียนทองหรือยังลูก
ก็
อ่าบูชาแล้วนะมาต่อแบ่งสักใบลูกมา
เจริญพรไปด้านหน้า
กำลังมีลูกอยู่ในท้องมีน้องอยู่ในท้องสักแบ่งสักใบสักยี่สิบบาทมาคลอดง่ายๆเด้อลูกเด้อนอนรับปล่อยมันไหลออกไปเลยอย่าเจ็บอย่าปวดทีเดียวนะครับอนุโมทนาสาธุสาธุเด้อ
โยมประคองเครื่องไทยธรรมไว้
อ่าพี่น้องท่านใดอยากถูกน้ำมนต์ข้ามคืนมาทางนี้จ้า
ประคอง
มีน้ำมนต์เมื่อคืนนี่แหละพระพุทธเสกเนาะ
สังฆทานไว้ ตั้งจิตอธิษฐาน สาธุคุณค่าทานศีลภาวนาทั้งสามประการทุกอย่างทำมาฟ้าดินเป็นพยาน
อ่ะ นั่งเขียนได้เลยลูกเขียนได้เลยแต่ก็อีวางนั่งได้เลยนะครับถ้าไม่วางด้านในมี นะครับเก้าอี้ด้านในนู้นน่ะนู้นนู่นทางหลังทางลำโพง
ข้าขออธิษฐานอุทิศแผ่ผลมารดาบิดาครูอุปัชฌาย์
อ่ะทำบุญปีใหม่ด้วยกันเด้อ น้ำมนต์ข้ามปีนะครับน้ำมนต์ข้ามปีอ่ะพุทธพุทธานุภาเวนะ
บุพการีชนญาติมิตรเพื่อนบ้านลูกหลานทุกคนจงได้รับผลกุศลทั่วหน้า
ธรรมะธรรมานุภาเวนะสังฆสังฆานุภาเวนะอาเชิญได้นะครับเชิญได้เลยจ้ะ
เจ้ากรรมนายเวรก่อกรรมทำเข็ญจองเวรกันมาโปรดจงรับรู้
ทำบุญข้ามปีทำบุญปีใหม่กันนะครับวันนี้รับน้ำมนต์ข้ามปีสองปีซ้อนเลยตั้งแต่ปีกลาย
อนุโมทนาชาตินี้ชาติหน้าอย่าได้จองเวรกันอินพรหมยมยะเทวาอารักษ์เจ้าป่าเจ้าเขาเจ้าที่เจ้าทางเจ้าทุ่งเจ้าท่าเจ้าวัดเจ้าวาอนุโมทนาบุญเราสุขสันต์นาเนาจนทั่วกันเถิ
เอาน้ำมนต์มา น้ำมนต์ข้ามปี เสียงหายหมดเลยไม่ได้ไปบ้านตั้งเป็นเดือนเลย ตั้งแต่เรียลายเลย
ดสาธุ
ไม่ได้ไป
น้อมไทยธรรมเข้ามาถวายเลย
อาพุทธพุทธานุภาเวนะอาบุญประชาทำบุญหนึ่งร้อยบาททำบุญ
นี่เป็นบาทกองบุญเนาะ
เข้าไป
ที่ระลึก
อนุโมทนาบุญ
ในโบสถ์นะครับ
ไปด้วย
แก่
ทีนี้
จ้า
โยมและครอบครัว
นะครับไปด้วยเด้อนะครับพุทธพุทธานุภาเวนะธรรมะธรรมานุภาเวนะ
อนุโมทนาบุญอาสา ธุ สา
สังฆสังฆานุภาเวนะอัคคีคงคานังระงับดับหายสัพพะธรรมะอุหานันทามิติเจจิอ้าวรวยทุกคนนะครับนะ
ธุ สาธุอนุโมทามิโยมตั้งใจกรวดน้ำอุทิศส่วนกุศลโยม
ขออวยพรทุกคนเลยที่เหยียบย่างบริเวณวัดหนองแก่แล้ว
ยะ ถาวาริวหาปุราปาริปุเรนติสาครังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ
เอามาเขียนชื่อไว้เขียนชื่อเขียนนามสกุลไว้นะครับฝากไว้กับพระพุทธศาสนา เราเรียกหลังคาโบสถ์ที่ตรงนี้เปรียบเสมือนเป็นร่มบังหนูยกกระเบื้องไปด้วย
อิจิตังปฏิตังตุมังคิปเมวะสมิจตุสัพเพปุเรนตุสังกัปปาจันโทปนรโสยถามณิโชติรโสยถานะโมพุทธายะยะจงได้จงมีพุทธปฏิเสวาโสปฏิเสวามิหลวงปู่หมุนดิตสีโลมหาลาโภปูเชมิตัวบูรูปพระพุทธมุข
เอากระเบื้องไปอธิษฐานกันนะจุดธูปเสร็จหรือยัง อธิษฐานแล้วก็ไปแขวนไว้ หรือว่าไปมุงนะครับเขาเรียกว่ามุง เออ แวะเวียนมาทางนี้เลยนะปิดทองลูกนิมิตเสร็จแล้วขยับเข้ามาทางนี้พี่น้องที่ดินตารางวาละหนึ่งบาทนะ
ภูสิทธิภูทงองอาจไม่ประมาทครูก้มรอยก้มดูเจอครูกราบไหว้อิมะมะมามาอิมะมะมามาอิมะมะมามา
เรามาซื้อที่ดินถวายวัดกันตารางวาละหนึ่งบาทหนึ่งบาทนะพี่น้องจ๋าเออเข้ามาเลยจ้ามารับโฉนดกันไป
อิมะมะมามามะอาอูวามะนะโมพุทธายะยะจงได้จงมีพุทธปฏิเสวาโสปฏิเสวามิหลวงปู่หมุนจิตตสีโลมะอาอูหลวงปู่หมุนจิตตสีโล
จะสำหรับนะครับโพเงินโพทองพี่น้องจ๋าอย่าลืมติดแบงค์แต่งบุญนะสักคนละแบงค์ละใบ
อุอะมะ สาธุ
จะได้การโพมาสองก้านติดสักหนึ่งก้านก็ยังดีนะจ๊ะพี่น้องอย่าไปทิ้งข้างทางอย่าไปวางข้างโบสถ์นะพี่น้องจ๋ามันไม่เกิดประโยชน์อะไรนะ
ปัจจัยใส่ตู้ได้ อาเจริญพรคุณโยม
อย่าติดแบงค์แต่งบุญบูชาพระคุณพ่อพระคุณแม่สำหรับต้นโพนะที่ได้มานะพี่น้องจ๋าและท่านไปยืนอธิษฐานปักที่ต้นศรีมหาโพธิ์นั่นแหละจ้ะ เราได้ทบมีโอกาสทดแทนพระคุณท่านนะบูชานะครับ
ที่
องค์พระรัตนตรัยจุดธูปจุดเทียนบูชาเสร็จเรียบร้อยแล้วปิดทองพระประธานกันซะก่อนนะถ้าได้ยิน
เดี๋ยวก่อน
เอ่อปิดทองพระประธานสักหนึ่งแผ่นก่อนแล้วค่อยเข้าไปในโบสถ์
ที่ไม่พอหามา
เพราะว่าลูกที่หนึ่งนั้นอยู่กลางใจโบสถ์นะพี่น้องนะถ้าได้ยินนะครับ
ญาติโยมบูชา
ลูกที่หนึ่งอยู่ในโบสถ์นะไม่ได้อยู่ข้างนอก
สังฆทานตามกำลัง ศรัทธาของตน
นะอยู่กลางใจโบสถ์แต่เราต้องปิดทองพระซะก่อน
ที่กรวดน้ำหนึ่งที่
เอ่อก่อนจะเข้าไปปิดทองพระซะก่อนนะ
เนนถือที่กรวดน้ำมา
เป็นพระนะครับเป็นพระประธานในโบสถ์นั่นแหละท่านจำลองมาไว้ให้พี่น้องสาธุชนคนใจบุญนั้นมาปิดด้าน
ให้โยมเพิ่มเข้ามา ก็ขอ
แวะ
นอก
เจริญพรญาติโยม
กันก่อนลูกแวะกันก่อนนะครับครับ
อย่า
ได้นั่งบนเก้าอี้
เออเราปิดทองพระซะก่อนนะแล้วค่อยเข้าไปด้านใน
ปีใหม่แล้วเนาะ ถ้าอยากเป็นบุญข้ามปีไปใหม่กันเด้อ
ร่วมกันตั้งจิตอธิษฐานประคองไทยธรรมไว้ตั้งจิตอธิษฐาน
แต่ขยับเข้ามาคุณที่ดินที่ดิน เออที่ดิน
มีพระ
ส่วนบุญส่วนกุศล
จากเศรษฐีที่นาราชาที่ดิน
สาธุบุญค่าทานศีลภาวนาทั้งสามประการทุกอย่างทำมาฟ้าดินเป็นพยานข้าขออธิษฐานอุทิศแผ่ผลมารดาบิดาครูอุปัชฌาย์
เออเรามาซื้อที่ดินถวายวัดกันตรงนี้ เออที่ดินถวายวัด กระเบื้องหลังคาโบสถ์จ้ะ เนี่ยที่ดินแล้วก็กระเบื้องกระเบื้องแล้วก็ที่ดินเนี่ยคู่กันไว้
บุพการีชนญาติมิตรเพื่อนบ้านลูกหลานทุกคนจงได้รับผล
จะเรามาทำควบคู่กันไว้
กุศลทั่วหน้าเจ้ากรรมนายเวรก่อกรรมทำ
ซื้อที่ดินแล้วก็มาอธิษฐานกระเบื้องเป็นหลังคา
จองเวรกันมาโปรดจงรับรู้อนุโมทนาชาตินี้ชาติหน้าอย่าได้จองเวรกันพระอินทร์พรหมยมยักษ์เทวาอารักษ์เจ้าป่าเจ้าเขาเจ้าที่เจ้าทางเจ้าทุ่งเจ้าท่า
เออเขียนชื่อเขียนนามสกุล ทำบุญเท่าไหร่อธิษฐานใส่ตู้ เออ อธิษฐานใส่ตู้ กองบุญทุกๆกองบุญพี่น้องจ๋าเราต้องอธิษฐานกันนะครับทุกๆกองบุญ
เจ้าวัดเจ้าวาอนุโมทนาบุญเราสุขสารนานเนาจงทั่วกันเถิ
เออเขาบอกว่าล่มเงาพระพุทธศาสนาบุญสูงบุญเด่นบุญเห็นไกลนี่คือกระเบื้อง
ดสา ธุ อ้าวมีไทยธรรมน้อมเข้ามาถวายโยมสา
เออบุญสูงบุญเด่นบุญเห็นไกลนี่กระเบื้องเข้ามาเลยลูกเข้ามา
ธุ
อย่ามัวลังเลใจขยับเข้ามาทำบุญทำกันง่าย
สา ธุ สาธุ
ๆนะปีใหม่แล้วเราสร้างสิ่งดีๆเข้าไป
สา ธ
เออสร้างสิ่งดีๆเข้าไว้
ุ สา ธุ
สลับพระสักนิดหนึ่งสลับสลับทรัพย์สักหน่อย
สา ธุ
เราก็มาอานิสงส์ใส่ตัวเราไว้ภายภาคหน้าเราจะได้มีใช้มีกินกัน
สา ธุ โยมตั้งใจกรวดน้ำอุทิศส่วนกุศล
ท่านใดยังไม่ได้โฉนดขยับมาทางนี้
ที่กรวดน้ำ ต่อกันได้เลยนะ
เปิดก็มาใช้
ยะ
ตารางวาละหนึ่งบาทเนี่ยโฉนดที่ดิน
ถา วาริวหาปุราปาริปุเรนติสาครังเอวะ
นะโฉนดที่ดินตรงนี้เป็นเสบียงบุญนะครับสร้างเสบียง
เมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติอิจิตังปฏิตังตุมหังคิปะเม
เขาบอกว่าทำบุญเป็นสตางค์ทำทานเป็นเสบียงพี่น้อง
วะสมิจจตุสัพเพปุเรนตุสังกัปปาจันโทปนะระโสยถา
นะตารางวา